โอ้โอ้อา เอ้ยอ่า อ่ะเช้าแล้วเหรอ เอ๊ะ ทำไมเราอยู่นี่ล่ะ จริงสิ ตอนนั้น ไอ้ซอมบี้บ้านั่น เฮ้ย ดีนะที่เราไม่ตาย ซอมบี้เกาะทองตัวนั้น หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ย ช่างเถอะ เฮ้ย แต่มันก็ทำให้เราคิดได้ว่า การที่จะหาหมู่บ้านต่อไปนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราคงต้อง อาศัยอยู่ โดยไม่มีเงินซะแล้วล่ะ ช่วยไม่ได้สินะ ก็คงต้องหาเหมืองกว้างๆก่อนแล้วกัน โอ้ยนี่นักฆ่าอย่างฉันมันต้องใช้ชีวิตบ้าอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้ย เดินทางต่อ ถ้าเจอทำเลดีๆก็จะสร้างบ้าน ถ้าเจอหมู่บ้านก่อนก็โอเค เอางั้นละกัน ว่าแต่ เรารอดตายได้ยังไงวะ มีคนช่วยเหรอ แถวนี้เนี่ยนะ ไอ้วัว ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็ช่างเถอะ เอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย ก็ยัง auto jump เพิ่งมีประโยชน์ก็วันนี้เลยวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นถ้ำใกล้ๆ โอ้ ถ้ำนี้น่าจะใหญ่ใช้ใช้ย่อยนะเนี่ย เอ้ย กดผิดอีกแล้ว น่าสนใจ เข้าไปยึดถ้ำนี้ก่อนเลยแล้วกัน เป็นถ้ำแบบทะลุสินะ โอเค ถ้าเป็นที่นี่คงสร้างเป็นบ้านได้อยู่แล้ว แต่จะไม่มีแร่ให้ฉันจริงๆเหรอ เอาเถอะ ถ่านเราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยสิ เจอที่นี่เป็นบ้านจริงนั่นเหรอ บ้านเหรอ ครั้งล่าสุดที่อยู่ที่นั่น เรามีบ้านกับเขาด้วยเหรอ ว่าไป ซอมบี้ตัวตะกี้ แม่งอย่างกับฮีโร่บาย ว้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งที่ตอนเดินขึ้นหน้าผาไม่มีแท้ๆ ตอนนี้ต้องระวังตอนเจอหน้าผาสักหน่อยแล้วสิ อย่าไปยืนใกล้หน้าผาจะปลอดภัยกว่าสินะ นั่นรูอะไร เอ๊ะ ทำไมถ้ำมันถึงเป็นสี่เหลี่ยมขนาดนั้นล่ะ แปลกแฮะ หรือจะมีคนอยู่ แต่แถบนี้เป็นที่ที่ถูกกวาดล้างไปแล้ว ไม่น่าจะมีใครอยู่นะ เอ๊ะ เป็นถ้ำที่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ งั้นเหรอ โอเค แต่ช่างมันก่อน ต้องหาทุ่งหญ้าซะแล้วสิ ไม่งั้นถ้าเราล่าสัตว์แบบนี้ ข้าวไม่พอกินแน่ เอ้ย ที่สร้างบ้านก็ยังหาไม่ได้ ลำบากเว้ย ทางไหนจะไอ้ซอมบี้เกาะทองบ้านั่นเอง ดูท่าน่าจะเป็นสมุนของโจทย์เก่า ไอ้ฮีโร่บายที่เคยเจอกันตอนนั้นสินะ เออถามว่าไปเจอกันตอนไหนน่ะเหรอ ก็เผอิญมีภารกิจ ให้ฆ่าคนใกล้ๆหลุมศพฮีโร่บายน่ะนะ คนคนนั้น รู้สึกจะเป็นหมอผีหรืออะไรประมาณนั้นหรือมั้ง แต่ตอนนี้ช่างมันก่อนเถอะ ข้าว่าตอนนั้นน่าจะสร้างบ้านได้อยู่แล้วนะ ฮีโร่บายตายจากการโดน creeper ระเบิด โดยการที่ creeper มาข้างหลังโดยไม่รู้ตัว เออเจอแล้ว หมู่บ้าน เยี่ยม โอเค เจอหมู่บ้าน จะว่าไป มันจะไปมีคนได้ยังไง หน้าที่แถบนี้ เฮ้ย เอาเข้าไปซิ เอ๊ะ เอาค้างค้างค้าง เอ๊ะ แครอท ชาวบ้านจะไม่กระโดดเหยียบแครอท ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าโดนคนตีโจมตีสินะ แต่แสดงว่าหมู่บ้านนี้โดนโจมตีจริงๆนั่นแหละ เป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์พอสมควรเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ที่นี่มีทุกอย่างครบเลย ถึงจะเป็นหมู่บ้านร้างแต่คงต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักแล้วนะ มีแปลงข้าวอะไรให้เรียบร้อยเลย ร้านตีเหล็กอยู่ไหนกันเนี่ย ถ้าเป็นที่นั่น พวก monster จะไม่ขโมยกล่องไปนะ เอ้ย ก่อนอื่นก็ ข้าวมาปลูกคืนเขาก่อนแล้วกัน ก็ยังสงสัยอยู่ดีว่า วันนั้น เรารอดมาได้ยังไงนะ อืม แปลกฮะ จะว่าไป ทำไม ต้นไม้มันควรจะโตหมดแล้วไม่ใช่เหรอ จะบอกนะว่า เรามาช้าไปนิดนึง เพิ่งถูกโจมตีเหรอ แสดงว่าเราใกล้พ้นเขตล่าอาณานิคมแล้วสินะ เฮ้ย มันเหี้ยเลยวะนะ จุดจุดจุดเลย ไอ้เหี้ยนี่อยู่นอกสคริปต์เฮ้ย เออ ลองมาสำรวจดูก่อนแล้วกัน หืม บ้านปกติสินะ งั้นอย่าไปสนใจเลย เขาแค่สร้างบ้าน แบบต่างอากาศ โอเค คงต้องหาบ้านสักหลังอยู่แล้วนะ เตียงตบข้าวแม่ง เออ มีม้าด้วย บางที มันเป็นม้าหรือ เอ้ย มาขัดขืนข้าข้าดีกว่าก่อนที่ข้าจะฆ่าเจ้า เพราะเจ้าฆ่าพ่อข้าข้าข้าจะฆ่าเจ้า ไอสัตว์ เฮ้ย แกะ เห็นไหม เนี่ยคือศพเพื่อนเองนะ เออ ให้กูขี่เถอะ ให้กูขี่เถอะ ขอบคุณครับ ทีนี้ขออนุญาตออกมา อย่าลืมไป เราไอ้นั่นไม่ได้อยู่ดี จะมืดแล้วเหรอ เอ้ยบ้านหลังนี้คงจะใกล้ที่สุดแล้วนะ เอ๊ะ ไม่มีประตูเหรอ ก็นั่นสินะ ชาวบ้านไม่น่าเปิดประตูให้ monster เข้ามาตีหรอก เอ้ยวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ว้า ตื่นแล้ว อุ้ย แกดำเฮ้ยซอมบี้ เดี๋ยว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  มันเกิดอีหยังตอนกูนอน แล้วไอ้แกะดำตัวเฮี้ยนี่คืออะไรแต่ขอเอา creeper ก่อนก่อนที่มันจะพังหมู่บ้านกู เออ ไม่ได้แดก เออสแตนสแตนแบบ ยืนรับตีน แถวนี้ไม่มีทะเลทรายเลยฮะ เอ้ย นั่น ทำไมเมื่อคืนกูมองไม่เห็นวะ อุ้ยโทษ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  เฮ้ยหวังว่าจะมีของที่น่าจะใช้การได้อยู่นะ อืมอ่ะนี่ไง บอกแล้วเชียว เอ๊ะ มีเหล็ก แล้วก็ชุดนิดหน่อย ไอ้สองอันนี้คืออะไร หนังสือ แล้วก็โฮปคีย์ ฮะ กุญแจแห่งความหวังนั่นเหรอ คืออะไรกันวะ ไหนมาดูซิ บางทีหนังสืออาจจะบอกเราได้ ฮะ กุญแจแห่งความหวัง ที่จะทำให้พ้นยุคมืดงั้นเหรอ กุญแจสำหรับผู้กล้า ที่มีดาบแห่งราชาเหรอ ดาบแห่งราชา มีเพียงดาบเล่มหนึ่งเท่านั้น ที่จะ ฆ่าวิเทอร์ได้ มันอยู่บนบ้านบนภูเขา จงใช้กุญแจแห่งความหวังซะ เจ๊แต่ว่า ไอ้คำว่าจากแล้วก็ชื่อผู้เขียนเนี่ย แม่ง อ่านไม่ออก เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะ มันคืออะไรกันนะ โฮปคี บ้านบนภูเขา ไอ้หลังนี้นี่มึง มีประโยชน์กับเขาด้วยเหรอ ประเด็นคือถ้าหมู่บ้านมันสปอนตัดภูเขาอย่างนี้ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อเจอละ เชดเด้ นี่หลังคาบ้านหรือทางเดินครับ เฮ้ หลังนู้นมันไกลเกินไปหรือเปล่านะ ข้าจะไปถึงหลังนี้ก็ได้ คิดในแง่ดีไว้ก่อน ด้วยความขี้เกียจ และข้าก็ขี้เกียจเป็นนะจ๊ะ เออ คือมีคำถาม monster เองเองเองไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย จะว่าไป พวก monster มีจ่าฝูงที่ชื่อว่า Firecracker ที่เป็นตัวสแกนจับความร้อน หรือก็คือเป็น queen ในการควบคุมทุกตัว แต่ว่าถ้าไม่มีความร้อนมันก็ไม่เห็นนี่หว่า ใช้ได้ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความคิดที่ดีกว่า แต่ที่ถามที่ควรถามคือ ไอ้ที่นี่มีอะไร เดี๋ยว กับดักเหรอ โอ้ย ตัวจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย หรือว่า ต้องการให้เราทำแบบนี้หรือเปล่า ไม่มีแสงไฟ ถูกต้อง เขาก็จะจับความร้อนไม่ได้ แล้วนี่ล่ะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว นี่มัน